สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องใต้ร่มราชินีใน EP ที่ 11 กันค่ะ หลังจากที่เริ่มการแข่งขันในรอบสุดท้าย ฝ่าบาทก็ได้เรียกองค์ชายอึยซอง องค์ชายซองนำ และองค์ชายโกบอมเข้าพบ และได้เอ่ยชมว่าพวกเจ้าแสดงศักยภาพเป็นอย่างดีในการแข่งขันจนผ่านด่านมาถึงจุดนี้ได้ ข้าภูมิใจในตัวของพวกเจ้ามาก และได้ถามพวกเขาว่า ถ้าหากว่าพวกเจ้าเป็นกษัตริย์ จะตั้งคำถามเซ็กมุนแบบไหน เพื่อคัดเลือกบุคลากรที่มีความสามารถ องค์ชายอึยซองได้บอกว่า ลูกจะให้อภิปรายกันว่าเหตุใดกษัตริย์จึงรับสั่งให้พาตัวของพัคพยองอูและซอฮัมด็อกที่ต่อต้านราชวงศ์ปัจจุบันมาที่วังหลวงพะยะค่ะ องค์ชายโบกอมบอกว่า ลูกอยากถามความสมควรในการแต่งตั้งบุคลากร ซึ่งมีความสามารถโดดเด่น แต่กระทำผิดศีลธรรม เพื่อดูว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับคุณธรรมหรือว่าความสามารถมากกว่าพะยะค่ะ และองค์ชายซองนำก็บอกว่า ลูกจะถามว่าคำกล่าวต่อว่ากษัตริย์ที่พวกเขาได้ยินจากข้างนอกวังหลวง คืออะไรพะยะค่ะ ฝ่าบาทก็ได้ถามว่าเจ้าตั้งใจจะกล่าวโทษราษฎรอย่างนั้นหรือ เจ้ารู้หรือไม่ว่าการพูดหมิ่นประมาทกษัตริย์เป็นโทษสถานหนัก องค์ชายซองนำจึงบอกว่า ลูกทำเพื่อฟังเสียงของราษฎรที่ส่งมาไม่ถึงกษัตริย์พะยะค่ะ ฝ่าบาทก็ได้ถามอีกว่า แล้วอย่างไร เจ้าได้ยินอะไรมาหรือ พะยะค่ะ มีการเรียกเก็บดอกเบี้ยสูงจากราษฎรที่ยากไร้เพื่อเพิ่มความมั่งคั่งให้กับคนชั้นสูง แต่กษัตริย์เอาแต่เกรงกลัวเหล่าเสนาบดีหรือเปล่า หากเป็นกษัตริย์ที่ไม่สามารถรับรู้ความเจ็บปวดของราษฎรได้ แล้วจะต่างอะไรจากหุ่นไล่กา นี่เป็นความไม่พอใจที่มีต่ออึยซางพะยะค่ะ แล้วฝ่าบาทก็ได้ถามอีกว่า แล้วพวกเจ้าคิดว่าจะแก้ไขกันอย่างไรบ้าง และหลังจากนั้นฝ่าบาทก็ให้เสนาบดีส่งเอกสารที่ได้ซักถามกันกับเหล่าองค์ชายเมื่อก่อนหน้านี้ไปให้เหล่าบัณฑิตประเมินพิจารณาเพิ่มเติม แล้วเรื่องนี้ก็รู้ถึงอัครมหาเสนาบดีกับพระสนมฮวัง พระสนมฮวังก็ได้บอกว่าฝ่าบาททรงทำเหมือนไม่ยุ่งเกี่ยวกับการประเมินผล แต่ความจริงแล้วทรงคิดแผนการและการทำการประเมินลับๆหรือเปล่าเจ้าคะ ทางด้านของพระสนมแทก็ให้พระสนมคนเล็กไปสืบดูว่าใครได้คะแนนนำอยู่ในตอนนี้ ทางด้านของพระสนมโกก็มารายงานองค์ราชินีว่าองค์ชายซองนำได้คะแนนนำอยู่ในตอนนี้ ทำให้ราชินีโล่งใจขึ้นเป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าองค์ชายซองนำจะทำคะแนนได้ดีในการประเมินลับๆของฝ่าบาทเพคะ ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไป องค์ชายซองนำก็อาจได้เป็นองค์รัชทายาทจริงๆก็ได้นะเพคะ แล้วองค์ราชินีก็ได้บอกว่าเหล่าบัณฑิตประชุมหารือโดยตัดขาดจากโลกภายนอก แล้วข้อมูลเหล่านี้หลุดออกมาได้ยังไงกันนะ ทางด้านของพระพันปีก็กำลังโมโหที่องค์ชายซองนำได้คะแนนนำอยู่ในตอนนี้ พระสนมแทจึงบอกกับเสนาบดีทั้งสองว่า อย่างน้อยพวกท่านก็ควรจะทำอะไรสักอย่างสิ เสนาบดียุนจึงเสนอว่า ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมจะโน้มน้าวบิดาของเหล่าบัณฑิตมาอยู่ฝ่ายของเราดูนะพะยะค่ะ หลังจากนั้นเสนาบดียุนก็มาขอเข้าพบหัวหน้าภาคส่วนกระทรวงบุคลากรที่ถือสิทธิ์ในการแต่งตั้งบุคลากร3หน่วยงาน แล้วเสนาบดียุนก็ได้เอาทองคำมาติดสินบน โดยบอกว่าเป็นของขวัญจากพระพันปี และมาติดสินบนเหล่าเสนาบดีคนอื่นๆ โดยบอกว่าจะให้ตำแหน่งทางราชการกับลูกชายของพวกเขา ในตอนแรกๆพวกเขาก็ไม่เชื่อ แต่เสนาบดียุนก็ให้เสนาบดีบุคลากรมายืนยันอีกที แต่ทว่าอัครมหาเสนาบดีก็ได้รับรู้แล้วว่าหัวหน้าภาคส่วนกระทรวงบุคลากรคิดทรยศ อัครมหาเสนาบดีก็คิดแผนไว้อยู่แล้ว เขาก็ได้ไปพบกับรองเสนาบดีกระทรวงยุติธรรม โดยติดสินบนเป็นที่ดินราคาสูงในเมืองหลวง แต่รองเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมก็ได้บอกว่าข้าไม่มีอะไรจะให้ท่านหรอกขอรับ และข้าละทิ้งความภักดีต่อพระพันปีไม่ได้ด้วยขอรับ อัครมหาเสนาบดีจึงบอกว่าท่านไม่ต้องทิ้งความภักดีไปหรอก ข้าแค่อยากให้ท่านตามหาคนคนหนึ่งที่หลุดออกจากบ้านไปเท่านั้นขอรับ และถ้าองค์ชายอึยซองได้เป็นรัชทายาท เรื่องในวันนี้อาจจะเป็นโอกาสให้ท่านก็เป็นได้ขอรับ หลังจากนั้นอัครมหาเสนาบดีก็มาเล่นงานหัวหน้าภาคส่วนและพรรคพวกในข้อหาทุจริต ทางด้านของราชินีก็มีพระสนมโกและท่านอาของพระสนมโกมารายงานเรื่องนี้ให้พระองค์ทรงทราบ พระสนมโกก็ถามองค์ราชินีว่าพระองค์จะไม่ทรงทำอะไรสักอย่างหรือเพคะ องค์ราชินีจึงบอกว่าปล่อยให้พวกเขาสู้กันเอง องค์ชายซองนำจะได้ลดคู่แข่งลง ท่านอาของพระสนมโกก็ได้รายงานอีกว่านอกจากข้อมูลภายในจะรั่วไหลแล้ว เหล่าพ่อของบัณฑิตก็ยังส่งจดหมายเข้าไปในเรือนนั้นด้วยพะยะค่ะ แล้วพระสนมโกก็ได้สงสัยว่าในเมื่อมีการคุมขนาดแน่นขนาดนั้น แล้วพวกเขาแอบส่งจดหมายหากันได้อย่างไรเจ้าคะ ตัดภาพมาที่พระสนมแทนางมารอรับจดหมายของบัณฑิตโดยใส่ในโถฉี่ แล้วส่งออกมาพร้อมกับนางกำนัล โดยใจความจดหมายเขียนบอกว่า องค์ชายอึยซองได้คะแนนเพิ่ม องค์ชายโบกอมยังรั้งท้ายอยู่พะยะค่ะ นางก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ พระสนมคนเล็กก็ได้บอกว่าเป็นไปได้เพคะ อีกไม่นานองค์ชายอึยซองคงได้คะแนนนำลิ่วแน่ๆเพคะ ทำไมนะหรือ ก็ฝั่งขององค์ชายอึยซองคงติดสินบนของดีๆให้ไงเพคะ หลังจากนั้นพระสนมแทก็มาพบกับเสนาบดียุน โดยบอกให้เขาให้ข้อมูลอะไรบางอย่างกับเหล่าบัณฑิต ทางด้านของราชินีก็รู้ทุกอย่างว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัดภาพมาที่เหล่าบัณฑิต ก็มีหนึ่งในนั้นแกล้งปวดท้องและได้ออกมารายงานพระสนมฮวังว่า องค์ชายอึยซองคะแนนรั้งท้าย บัณฑิตคนนั้นก็ได้บอกว่าในบันทึกของเชื้อพระวงศ์ได้บอกว่าองค์ชายอึยซองทำร้ายข้าราชบริพารในวังหลวงหลายครั้ง แล้วพระสนมฮวังก็ได้ถามอัครมหาเสนาบดีว่าไหนท่านบอกว่าจัดการเรื่องทำร้ายร่างกายไปอย่างดีแล้วไม่ใช่หรือเจ้าคะ แต่บัณฑิตก็ได้รายงานอีกว่าพวกเขาตรวจเจอความจริงว่าพวกท่านพยายามปกปิดด้วยพะยะค่ะ หลังจากนั้นพระสนมฮวังและอัครมหาเสนาบดีจึงมาขอร้องอ้อนวอนให้พระพันปีช่วยและสนับสนุนพวกเขาเหมือนเดิม พระพันปีก็ทำเป็นว่าจะเลือกใครดีระหว่างองค์ชายอึยซองกับองค์ชายโบกอม แต่สุดท้ายแล้วพระพันปีก็ได้เรียกพระสนมแทกับองค์ชายโบกอมเข้าพบ และได้บอกกับพระสนมแทว่าเจ้าไปนำป้ายชื่อขององค์ชายโบกอมกลับมาเถิด ข้าจะให้เขาถอนตัวออกจากการแข่งขัน โดยพระพันปีได้อ้างถึงสัญญาที่พระสนมแทให้ไว้ตอนที่ต้องการตำราเคล็ดลับการเป็นองค์รัชทายาทจากพระพันปี พระสนมแทก็บอกว่าไม่เพคะ หม่อมฉันยอมรับไม่ได้เพคะ พระองค์บอกว่าจะผลักดันองค์ชายโบกอมไม่ใช่หรือเพคะ แล้วพระพันปีก็บอกกับองค์ชายโบกอมแบบไร้เยื่อใยว่าข้าไม่เคยคิดว่าเจ้ามีคุณสมบัติในการเป็นองค์รัชทายาทเลย เจ้าเกิดมาจากแม่ที่ต่ำต้อย แล้วเจ้าคิดว่าตัวเองจะเป็นองค์รัชทายาทได้จริงๆหรือ สาเหตุที่พระพันปีเลือกองค์ชายอึยซอง เพราะว่าอัครมหาเสนาบดีมอบโอกาสให้กับพระพันปีได้สิทธิ์ในการแต่งตั้งบุคลากร ทางด้านของสนมฮวังก็จะไม่ขอรับตำแหน่งราชินี โดยจะยกให้กับพระพันปี เพราะว่านางไม่เคยได้เป็นราชินีมาก่อน และยังให้อำนาจในการควบคุมหญิงสาวแห่งราชวงศ์อีกด้วย ทางด้านของราชินีก็ได้มีซังกุงมารายงานว่า องค์ชายโบกอมได้ถอนตัวออกจากการแข่งขันแล้ว และคะแนนก็ยังเอนเอียงไปทางองค์ชายอึยซองส่วนใหญ่ ซังกุงชินก็ได้บอกว่า หม่อมฉันอึดอัดเป็นอย่างมากเพคะ มันไม่ยุติธรรมจริงๆเพคะ ตอนที่บัณฑิตประเมินด้วยตัวเอง องค์ชายซองนำก็ได้คะแนนนำอยู่ไม่ใช่หรือเพคะ พวกเขาซื้อตัวและก็โน้มน้าวให้เหล่าบัณฑิตเป็นพวกของตัวเองยังไม่พอ ยังจะสั่งให้องค์ชายโบกอมถอนตัวอีกหรือ ราชินีจึงบอกว่าข้าจะปล่อยให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้ แล้วราชินีจึงมาตรวจสำรับอาหารที่เหล่านางกำนัลแอบเอาจดหมายซ่อนไว้ พอราชินีได้เห็นดังนั้นก็บอกกับเหล่านางกำนัลว่า อาหารที่ไม่สะอาดจะกลายเป็นยาพิษได้ จะให้เหล่าบัณฑิตกินและป่วยเพราะพวกมันได้อย่างไร แล้วเสนาบดีบุคลากรก็ได้มาถามองค์ราชินีว่า องค์ราชินีท่านมาที่นี่ทำไมพะยะค่ะ ฝ่าบาททรงมีรับสั่งห้ามผู้ใดเข้าใกล้เรือนนี้อย่างเคร่งครัดพะยะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดเสด็จกลับไปด้วยพะยะค่ะ องค์ราชินีจึงบอกว่าข้าคงทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะเสนาบดีบุคลากรบกพร่องในหน้าที่อยู่ แล้วฝ่าบาทก็เสด็จมาพอดี ราชินีจึงบอกว่า หม่อมฉันได้รับรายงานว่ามีการทุจริตจึงมาตรวจสอบเพคะ เสนาบดีบุคลากรก็ถามหาหลักฐาน แล้วองค์ราชินีจึงขออนุญาตฝ่าบาทว่าจะขอเข้าไปหาหลักฐาน ฝ่าบาทก็อนุญาต แล้วหลังจากนั้นองค์ราชินีก็ได้เข้าไปหยิบเอาจดหมายที่เหล่าบัณฑิตได้ซุกซ่อนเอาไว้ตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็อ่านว่า ข้าได้ตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าภาคส่วนกระทรวงยุติธรรมให้เจ้าแล้ว จงเลือกคนผู้นั้นซะ ข้าได้ที่ดินราคาสูงจำนวน100มาชีกีที่ซอชนมา จงเลือกคนผู้นั้นซะ แล้วองค์ราชินีก็ได้บอกว่า ที่ผ่านมาข้าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นจดหมายเหล่านี้ เพราะข้าไม่อยากให้คนงานในวังที่ช่วยส่งจดหมายเหล่านี้มาเสียเวลาเปล่าๆ และข้าก็เชื่อในตัวของพวกท่านด้วย แล้วองค์ราชินีก็ได้เอาจดหมายเหล่านั้นไปเผาไฟทิ้ง แล้วหลังจากนั้นองค์ราชินีก็ได้ออกมาบอกกับฝ่าบาทว่าข้าไม่พบหลักฐานใดๆเพคะ หลังจากนั้นเหล่าบัณฑิตก็ได้นำจดหมายที่ได้มาเผาทิ้งกันให้หมด และก็ยังออกมาบอกกับเสนาบดีบุคลากรว่า พวกเราขอปฏิเสธการเข้าถึงจากภายนอกรวมถึงปฏิเสธอาหารทั้งหมดจนกว่าการตัดสินจะสิ้นสุดด้วยขอรับ แล้วเหล่าบัณฑิตก็ได้ขอพบองค์ชายอึยซองและองค์ชายซองนำเพื่อสอบถามข้อมูลการประเมินโดยการตั้งคำถามเพื่อพิจารณา ซึ่งองค์ชายซองนำก็ได้คะแนนนำขึ้น ทางด้านของราชินีก็ได้เรียกองค์ชายโบกอมมาพบ และได้บอกว่าข้าตั้งใจจะทำโทษแม่ของเจ้า ในขณะเดียวกันซังกุงชินก็ได้ไปเรียกพระสนมแท ที่อยู่ในอาการเศร้ามาพบกับราชินี พอพระสนมแทมาถึง องค์ราชินีจึงบอกกับนางว่า เจ้าจะถูกลดขั้นเป็นนางกำนัลของตำหนักจุงกุง และก็ได้สั่งให้นางทำความสะอาดตั้งแต่ตอนนี้ และยังห้ามไม่ให้คนอื่นช่วยนางเด็ดขาด มิเช่นนั้นจะถูกลงโทษ พระสนมแททำงานจนเหน็ดเหนื่อย พอราชินีสั่งให้นางไปเย็บเบาะ นางก็ได้แอบหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า พอตื่นขึ้นมาก็พบว่า องค์ราชินีนั่งอยู่ข้างๆ องค์ราชินีจึงได้ถามว่า พอได้นอนหลับเต็มตื่น แล้วได้สติขึ้นมาหรือยัง พอได้เหนื่อยกายก็ทำให้ลืมความกัดกลุ้มใจไปได้หรือยัง หม่อมฉันเพียงแต่อยากให้ลูกเป็นองค์รัชทายาทผิดด้วยหรือเพคะ มันก็ไม่ผิดหรอก แต่ถ้าเจ้าใช้ทางที่ผิด เจ้าอาจทำให้ลูกต้องเจ็บก็เป็นได้ สุดท้ายความโลภของเจ้า ก็ทำให้องค์ชายโบกอมถูกหลอกใช้ไม่ใช่หรือ หม่อมฉันทำลงไปก็เพื่อเด็กคนนั้นเพคะ สุดท้ายการเป็นแม่ก็ยากเกินไปสำหรับหม่อมฉันเพคะ องค์ราชินีโปรดทรงประทานอภัยให้หม่อมฉันด้วยเพคะ และองค์ราชินีจึงบอกให้พระสนมแทไปล้างหน้าตาและแต่งตัวสวยๆเหมือนปกติ ตัดภาพไปที่ก่อนหน้านั้น ราชินีได้พูดคุยกับองค์ชายโบกอม องค์ชายโบกอมถามราชินีว่ากระหม่อมผิดหรือพะยะค่ะที่อยากเป็นองค์รัชทายาท องค์ราชินีจึงบอกว่าเจ้าไม่ผิด เพราะเจ้าก็เป็นโอรสของฝ่าบาทคนหนึ่ง งั้นเพราะว่าแม่ของกระหม่อมใช้อำนาจของพระพันปีใช่ไหม องค์ราชินีจึงบอกว่าการพิสูจน์ความสามารถไม่จำเป็นต้องเป็นองค์รัชทายาทเท่านั้น ตำแหน่งกษัตริย์อาจจะได้รับอำนาจทุกอย่าง แต่กษัตริย์ก็ไม่สามารถทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวได้หรอก องค์ชายโบกอม ข้าอยากให้เจ้าคอยช่วยเหลืออยู่เคียงข้างองค์รัชทายาท แล้วองค์ชายโบกอมจึงตอบพะยะค่ะ และได้ขอร้องราชินีว่า อย่าลงโทษแม่ของกระหม่อมเลยพะยะค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นนางจะโทษแต่ตัวเองพะยะค่ะ นี่เจ้ากำลังเป็นห่วงแม่ของตัวเองอย่างนั้นหรือ หลังจากนั้นพระสนมแทก็ไปหาองค์ชายโบกอม และบอกว่าองค์ชายโบกอมแม่ขอโทษนะ องค์ชายโบกอมจึงร้องไห้ออกมา พระสนมแทก็ได้กอดองค์ชายโบกอมเอาไว้ ทางด้านของซังกุงชินก็ได้ถามองค์ราชินีว่า แล้วท่านไม่โกรธเคืองพระสนมแทหรือเพคะ นางเป็นนางกำนัลอยู่ตำหนักจุงกุงอยู่ดีๆ ก็ได้ไปอยู่ในอ้อมกอดของฝ่าบาท ข้าเองก็โกรธนางอยู่สักพักหนึ่งนะ ข้าก็แอบน้ำตาไหลโดยไม่ให้คนอื่นเห็น แล้วทำไมพระองค์ถึงมีเมตตากับพระสนมแททุกครั้งด้วยเพคะ ถ้าหากว่าไม่มีคนอย่างสนมแทอยู่ในวัง ก็คงจะน่าเบื่อน่าดูนะสิ ทางด้านของพระพันปีก็ได้ถามเสนาบดียุนว่า ราชินีไปพูดอะไรกับเหล่าบัณฑิต ทำไมพวกเขาถึงเปลี่ยนไป กระหม่อมก็ไม่ทราบพะยะค่ะ พวกเราได้แต่เพียงส่งจดหมาย แต่ราชินีไม่เพียงแต่บุกไปเท่านั้น แต่ยังได้เจอกับเหล่าบัณฑิตด้วยตัวเองอีก เสนาบดียุนจึงบอกว่า ฝ่าบาททรงอนุญาตด้วยพระองค์เอง เราจึงทำเรื่องนั้นเป็นประเด็นไม่ได้พะยะค่ะ พระพันปีก็ได้บอกว่า ยังไงซะ องค์ชายอึยซองก็ต้องเป็นรัชทายาทให้ได้ เสนาบดียุนก็ได้ถามว่า แล้วทำไมพระองค์ถึงมาผลักดันองค์ชายโบกอมด้วยล่ะ พระพันปีก็ได้บอกว่า ข้าเพียงแต่หลอกใช้เขาเพียงเท่านั้น ถ้าเช่นนั้นถ้ากระหม่อมหมดประโยชน์แล้ว พระองค์ก็จะทอดทิ้งกระหม่อมเหมือนกันหรือพะยะค่ะ พระพันปีจึงบอกว่า แต่เสนาบดีกลาโหมต่างออกไปนะ เพราะไม่ว่าใครจะได้เป็นองค์รัชทายาท ลูกสาวของท่านก็จะได้เป็นพระชายายังไงล่ะ ตัดภาพมาที่คุณหนูซองฮา นางก็ได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับเล่าเรื่องขององค์ชายซองนำให้พวกน้องสาวฟัง แม่ของนางได้ยินดังนั้นจึงถามว่า ชายหนุ่มคนนั้นหลงรักเจ้าขนาดนั้นเลยหรือ เจ้าค่ะท่านแม่ เขาคงเป็นชายหนุ่มที่ตาถึงในการมองหญิงสาวเสียจริงนะ แล้วเสนาบดียุนก็ได้กลับมา นางก็รีบวิ่งไปหาเขา เสนาบดียุนจึงดุว่า ข้าบอกให้เจ้าอยู่แต่ในห้องไม่ใช่หรือ แต่แม่ของนางก็บอกว่า พอเถอะใต้เท้า นางกลับมาอย่างปลอดภัยก็ดีแล้ว เสนาบดียุนก็ได้บ่นว่า พอไม่เห็นนางก็เป็นห่วง พอเห็นนางก็เป็นห่วงยิ่งกว่าเดิมอีก ให้ตายเถอะ ตัดภาพมาที่วังหลวงเหล่าบัณฑิต ต่างก็นำผลการประเมินขององค์ชายทั้งสองไปมอบแก่ฝ่าบาท แต่ก่อนที่ฝ่าบาทจะประกาศชื่อองค์ชายที่จะได้เป็นองค์รัชทายาท อัครมหาเสนาบดีที่เห็นว่าองค์ชายอึยซองต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบ จึงแย้งว่าองค์ชายซองนำมีข่าวลือว่าไม่ใช่โอรสของฝ่าบาทจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นองค์รัชทายาท ฝ่าบาทจึงบอกให้ขันทีนำราชินีและองค์ชายซองนำไปที่สำนักหมอหลวงทันที แต่อัครมหาเสนาบดีกับพระสนมฮวังก็ได้วางแผนมาแล้ว โดยการจะใช้พิษงูผสมกับน้ำเพื่อที่จะทำให้เลือดแข็งตัว ซึ่งคนอื่นที่ไม่รู้ก็จะเห็นว่าเลือดของฝ่าบาทกับองค์ชายซองนำไม่สามารถเข้ากันได้ ถ้าเป็นพ่อลูกกันจริงเมื่อหยดเลือดลงไปในน้ำเลือดจะต้องรวมเข้าด้วยกัน ด้วยความฉลาดขององค์ราชินี พระนางก็ได้บอกว่าข้าไม่ยอมรับการพิสูจน์นี้ ถ้าอย่างนั้นช่วยนำเลือดของอัครมหาเสนาบดีกับพระสนมฮวังมาตรวจสอบด้วยกัน พอตรวจสอบเลือดของอัครมหาเสนาบดีกับพระสนมฮวัง ก็พบว่าเลือดของพวกเขาก็ไม่เข้ากัน ราชินีก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าพวกเขาก็ไม่ใช่พ่อลูกกันนะสิ ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันขอพิสูจน์ด้วยวิธีอื่นเพคะฝ่าบาท โปรดทรงเรียกองค์ชายมูอัน องค์ชายอุยซอง องค์ชายโบกอม องค์ชายซิมโซ และพระพันปีมาด้วยเพคะ ฝ่าบาทก็ได้บอกว่าทำตามนั้นได้เลยราชินี แล้วราชินีก็บอกว่าที่หลังหูของฝ่าบาทจะมีกระดูกลักษณะพิเศษที่นูนขึ้นมาเหมือนตุ่ม พระพันปีก็ทรงทราบดีว่าฝ่าบาททรงมีจุดเด่นเช่นนี้ และช่างน่าแปลกใจที่เหล่าองค์ชายก็ได้รับจุดเด่นนี้มาเช่นกัน เช่นนั้นพระพันปีโปรดทรงตรวจสอบใบหูของหลานชายด้วยพระองค์เองด้วยพะยะค่ะ และหมอหลวงก็ได้ยืนยันว่ากระดูกใบหูเป็นลักษณะพิเศษ สามารถนำมาคาดเดาความเป็นบิดาและบุตรได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นพระพันปีจึงได้ตรวจสอบหลังใบหูขององค์ชายทุกคน จนถึงองค์ชายซองนำ ฝ่าบาทจึงถามว่าองค์ชายซองนำเขามีไหมพะยะค่ะ พระพันปีจึงตอบว่าเขามี พอมาถึงองค์ชายอุยซอง พระพันปีถึงกับทำหน้าแปลกใจ ทางด้านของพระสนมฮวังก็ทำหน้าเลิกลักจนสังเกตได้ชัด แต่พระพันปีก็ตอบว่าองค์ชายทุกคนมีกระดูกเหมือนของฝ่าบาท แล้วองค์ราชินีจึงบอกเหตุผลที่ทำไมองค์ชายซองนำถึงถูกนำไปอยู่ที่นอกวังหลวง เพราะหม่อมฉันไม่แก้ไขให้ถูกต้องในวันนั้น จึงทำให้เกิดข้อถกเถียงว่าเขาไม่ใช่พระโอรสแท้ๆในวันนี้ ฝ่าบาทจึงบอกว่าองค์ชายซองนำเป็นลูกแท้ๆของข้า หลังจากนั้นองค์ชายซองนำก็ได้บอกราชินีว่าโปรดอย่าทรงรู้สึกผิดอีกเลยพะยะค่ะ ลูกทราบว่าเสด็จแม่มาหาลูกตอนที่ลูกยังเด็กพะยะค่ะ แล้วก็ยังส่งเสด็จพี่มาหาลูกด้วยไงพะยะค่ะ เพราะอย่างนั้นลูกถึงได้เรียนหนังสือและศิลปะป้องกันตัวจากเสด็จพี่ ดูสิ ลูกจึงเติบโตมาอย่างดี ดีกว่าเด็กที่โตในวังอีกพะยะค่ะ ทางด้านของฝ่าบาทก็ได้ประกาศว่า องค์ชายซองนำได้รับคัดเลือกให้เป็นองค์รัชทายาทผ่านการแข่งขันในครั้งนี้ ทางด้านของอัครมหาเสนาบดีก็ไม่พอใจผลการตัดสิน องค์ชายอุยซองก็บอกว่าไม่ต้องกังวลไป ถึงได้เป็นองค์รัชทายาทก็ใช่ว่าจะได้เป็นกษัตริย์ทุกคนนี่ พระสนมฮวังจึงบอกว่าได้เราพร้อมจะสนับสนุนเจ้า แล้วองค์ชายอุยซองก็ถามถึงซอฮัมด็อกว่าเขาเป็นอย่างไร เพราะซอฮัมด็อกรู้ว่าองค์ชายอุยซองได้สังหารผู้บริสุทธิ์ ถ้าเขาได้เปิดเผยเรื่องนั้นออกไป องค์ชายอุยซองคงจะไม่มีโอกาสอีกต่อไป แล้วอัครมหาเสนาบดีก็ได้ส่งหมอควอนเข้าไปจัดการกับซอฮัมด็อก ทางด้านของราชินีก็ได้เข้ามาในตำหนักดงกุง พร้อมกับคิดถึงองค์รัชทายาทองค์ก่อน ตอนนี้แม่คงถึงเวลาที่ต้องปล่อยมือลูกชายของแม่แล้วสินะ พร้อมกับมาบอกให้เหล่านางกำนัลนำสิ่งของในตำหนักดงกุงออกให้หมด แล้วองค์ชายซองนำก็ได้เข้ามาอยู่ที่ตำหนักดงกุงในฐานะองค์รัชทายาท แล้ว EP ที่ 11 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ